เอานี่หว่า อ้าวอ้าว ทำเป็นเซียนนะแก มันมีคนหนึ่งรอช่วยอยู่ครับผมเห็นนะ ตรงเนี้ยอ่าเห็นนะเมคนะ รอ ปรับเข้าไป อ้าวยืนนิ่งโอ้ โคตรใจเย็นน่ะเอาดิเดินจุกอ่ะ <laughs> เดินหนีไป วิ่งไม่ <laughs> มึงน่าเล่นน่ารักจังวะมานี่ <laughs> อ้าวอ้าว นี่แน่ รออะไรวะเฮ้ย ไปแขวนก่อนครับตายเลย เฮ้ยเมคคือเมคแม่งแบบโคตรน่ารักอ่ะกูให้แม่งรอดดีกว่าตอนเนี้ย นิวไปดิไปเร็วดิ ผมว่าเขาเล่นไม่เป็นอ่ะแต่เขาก็มาช่วยเพื่อนหน่อยไหม ก่อนจะปล่อยมัน เอามันเป็นเหยื่อล่อก่อน ลงไปห้องวีดีกว่าวะ น่าจะล่อได้ง่ายไม่ดิ้นด้วยนะและน่ารักใส่ผมด้วย โอ้ดิ้นและชิบหาย คนเล่นน่ารักนี้ผมชอบ ผมชอบ หนึ่งเจ็บ ร่วง และเหลือคนเดียวครับ อ่า ไม่น่าจะรอดครับ อ่า อ่าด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 า ออกมานี่มึงอะ ไอติมไม่จ้าน่าจะ กูยังพูดไม่จบ มารยาท มารยาทไม่มี เฮ้ยผมพาไอเมคไปปั๊มไหมดูนะมันเล่นเป็นเปล่าเอาป่ะ เออเดี๋ยวผมพาไปปั๊มเลยเนี่ยคอยดูนะ หาหลุมให้มันเสร็จสับเลยเนี่ยคนเนี้ย ผมว่ามันเล่นไม่เป็นว่ะลองกันไหม มาที่รัก เอาดิ มึงดิ้นดิวะอยาก ดิ้นดิ ดิ้น เขาแบบ ไม่มีไม่คิดไม่แต่แต่จะขัดขืนนะคิดดูดิ คือแบบสมยอมทั้งร่างกายพีกายและพีใจ นี่กูเอ็นดูมึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เออว่ะปล่อยลงพื้นได้หลายครั้ง แถวบ้านเรียกว่ายกเวท ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะ ผมจะลองวางเขาหลายๆรอบ อึ๊บ เด็กเตอร์เกมเมอร์ทีวีนะครับ สองร้อยยี่สิบสองจุดสองสอง สตางค์นะครับแตกไหมมาดูกันแตกไหม โอ้หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว กูนี่เครียดเลยมึงเนี่ย
Fuck you!
แก้วไม่แตกอ้าว ไป อย่านมยังเนี่ย <laughs> กูถามหน่อยดิ What the fuck? ชี้หน้ากูด้วย ยีหานี่ มึงไปปลั่นเครื่องเดี๋ยวนี้ นี่คือคำสั่ง นับหนึ่งถึงสามถ้าหนูไม่มา พ่อจะตีหนูแล้วนะ มา มึงเล่นไม่เป็นแล้วมึงชี้หน้าได้ยังไงวะกูถามเลยดิ นี่หมันไส้ มึงไม่ปั่นนะไหม กูจับมึงแขวนแน่เด็กดอก กลับไปตรงที่เก่าเลยที่ที่มึงเคยอยู่เมื่อกี้ แต่ทีนี้ดิ้นชิบหาย กูให้ปั่นเครื่องไม่ปั่นนะเมื่อกี้เสียใจด้วยไอ้ลูกรัก
What the Fuck! What the fuck was that?